สวัสดีครับมื้อนี้กับโมพ่อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มี วัตถุมงคลมานำเสนอกันอีกแล้วครับ ของ มานำเสนอมา ลงให้ศึกษากัน มาลงให้ชมกัน นี่ก็จะเป็นขุนแผนแสนล้านหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นี่ก็สิเป็นขุนแผนที่มากมาย มากมายหลายมวลสาร ทั่วประเทศไทยแหละครับที่มวลสารเอามาทำขุนแผนชุดนี้ มา ให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้มาบูชากัน นี่ก็จะเป็น ขุนแผนสองสี ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีดำครึ่งหนึ่งก็จะเป็นออกสี ครีมนะครับ นี่เนื้อสวยงามมาก ด้านหลังก็จะเป็น ยัน สาริกาจำบ่ผิดไผมีข้อมูลดีๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันเลยครับ สวยงาม กล้อง ก็เป็นใจมากๆ เอาอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองแดง ประทับ โคตตาวัด จะเป็นห้าสามหนึ่งสี่ มุงว่าเพชร นี่เป็น ร่ำรวยเงินทองหรือเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ถือว่าสวยงามเนื้อหามวลสารถือว่าดี อีก องค์หนึ่ง หนุนหนึ่งของ หลวงพ่อท่านที่สร้างไว้ ผมก็จะ เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับของหลวงพ่อเพราะว่าผมก็ได้มัก อยู่แล้วก็ สายขุนแผนนี่แหละครับ ถือว่าเงา เนื้อหวานเนื้อ ผง ทุกชนิด มอมีปูนปลาสเตอร์ผสมเลยนะครับ นี่ ถือว่าสร้างออกมาได้ดีมากๆหอมกลิ่นหอม นี่ก็สิเป็นนี่ แร่ศักดิ์สิทธิ์แร่ สิทธิ์เต็ม ติดอยู่ข้าง ขอบ หลายทุกองค์สิมีแร่เบิดทุกองค์นะครับแต่ว่าสิแร่เล็กแร่น้อย หรือ เป็นแร่หรือหยังก็ไผมีข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์มา บอกกันได้ครับ วันนี้ก็ขอ จบไว้ส่ำนี้แล้วครับก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ อี พี หน้าสิมีหยังมาให้รับชมกัน ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ